โอเคครับวันนี้ อยู่กับช่องรถบ้านยางโตวันนี้อยู่กับไอซ์สกอตนะครับดีมทรงเชงนะครับผม อันนี้จะเป็นรีวิว รถเขานะครับเราจะเริ่มจากชุดหลังเลยครับ
ได้เลยครับผม
มีอะไรบ้างครับผม
ชุดหลังครับอันแรกนะครับผมก็มีเป็นดุมย่ออ้นนะครับผม
ผมย่ออ้นนะครับคลินิกใช่ไหมครับผมนี่
ใช่ครับตัวนี้ก็มีขายนะครับผม
โอ้มีขายสั่งได้ใช่ไหมครับ
สั่งได้ครับผม
โอ้
เป็นล้อเอสตองหนึ่งจุดสองนะครับทรง เอ็ม ที ครับทรงสนามครับ
ทรงสนามนะครับโอ้ยหล่อมากครับนี่ขนาดยางเท่าไหร่ครับนี่
นี่นะครับ ขนาดยางก็เป็นสี่สิบห้าทับเก้าสิบนะครับผม
อืมโอ้ทรงเชงนะครับคันนี้
นี่ครับ เน้นเชงครับเน้นเชงครับ
เน้นจริงครับ
ตัวหลังก็เป็นโชคพอนะครับผม
ถูกพอนะครับ
สองแปดศูนย์นะครับ ความสูง
สั่งได้ไหมครับ
สั่งได้มีมีของครับ
โอ้คือขายของไปเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ เป็นขายของครับผม
ครับผม
ก็จะเป็นชุดสเตอร์หนึ่งสี่ห้านะครับ
นี่นะครับ
โซ่สีทองครับผม
โทสีทองนะครับ
ดูเอานะครับว่าเท่าไหร่ครับ ไม่บอกหมวก
นี่นะครับน็อตลงน็อตเหรียญนี่ได้เท่าไหร่ครับนี่
ตรงทะเลก็มีนะ มีขายนะ
มีขายซะด้วยใช่ไหมครับ
นะครับมีครับผม
โอ้มี เราจะไปชุดหน้าเลยครับ
รอแล้วครับ ชุดหน้าก็จะเป็นดำนะครับนี่ครับดำเจาะลายนี้นะครับ
ตามนะครับ
ไม่รู้ว่าชื่อลายอะไรครับผม
โอ้ สวยมากครับ
จะเป็นข้างหน้าจะเป็นขอบหนึ่งจุดหนึ่งนะครับตรงสนามครับ
โอ้ห นึ่งจุดหนึ่ง
จะเป็นยางสี่ห้าเท่าเก้าสิบแต่แต่ล้นขอบนะครับ
เหมือนกันนะครับ
ต้องใส่สี่ห้าเท่าแปดสิบค่อยพอดี
ใช่ครับโอ้โห นี่นะครับมีมือลิงพอด
ชุดหน้าก็มีขายนะครับ มือลิงพอดนะครับมี
โอ้มีชุดหน้ามีขายด้วยนะครับ
มีนะครับผม
โอ้
ขายของในตัวครับ
ขายของไปในตัวนะครับ
ครับผม
น็อตพอด มือลิงพอด แกนเลดนะครับ นี่นะครับ
ดูฝั่งนี้ครับดูฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้นะครับ
นี่เป็นท่อโบ้นะครับผม
ท่อ ซาโบนะครับ
ตามเครื่องครับสเต็ปห้าสามชักเดิม
ห้าสามชักเดินมาไล่คอมาโห
ครับผม
ทำแสดงว่าทำเครื่องใช่ไหมครับนี่
ก็ประมาณนั้นแล้วครับผม
อ๋อนี่วิเนียมมีขายไหมครับนี่
มีครับผม
มีหมดใช่ไหมครับ
มีหมดครับ
โอ้ครับผม
อยากได้อะไรตามคันนี้ก็สั่งได้นะครับผม
แล้วสเต็ปเครื่องมีอะไรบ้างครับเนี่ย
สเต็ปเครื่องก็จะมีเป็นชุดคิดห้าสามบิ๊กช่างเอช่างบิ๊กวีรัมนะครับผม
อ๋อของช่างบิ๊กนะครับ
ครับ
ไล่น็อตเลดด้วยนะครับนี่
เปิด ครับผมเน้นคีนครับเน้นคีน
อ๋อจุกจุกจิกจิกนี่สั่งได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
นี่นะครับทรงหล่อมากครับดีมทรงเชงนะครับผม ใครที่อยากติดตามคันนี้ติดตามได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ TikTok กับเฟซไว้ตรงนี้นะครับถ้า
แล้วก็มี
ใครจะสั่งของอะไรนะครับ
แล้วก็มีทำช่อง YouTube ใหม่นะผมชื่อไอสกอตนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้เลยครับทั้งสามอัน นี่สัเบาะเบาะแล้วครับนี่
บอร์ดนี่เป็นพันเจริญผลนะครับ
เลื่อนผลนะครับ ใต้เบาะมีอะไรหรือเปล่าครับ
เปิดให้ดูครับเปิดให้ดูครับ ก็มีก็ก็ไม่มีอะไรครับ
โอ้นี่ครับ ไม่มีเลยปั๊มติ๊ก นะครับ
ตอนนี้สตาร์ทยังไม่ได้นะครับมันพังอยู่ครับ
<laughs> ปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะโอ้โหแสดงว่าหล่อมากครับนี่คันนี้ ทรงเชงนะครับ ถ้ามีใครอยากสนใจอะไรเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดแชร์ด้วยครับ นะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ อย่าลืมฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ